เคลือบไปปุ๊บเรา21เคลือบไป
ถ้ารถไม่เงาเราสามารถ เคลือบทับใหม่ได้ไหมครับ ช่างอย่างนี้
เคลือบได้ทับได้
ถามช่างพ่นดีกว่าครับเป็นไงนะ
มันเคลือบทับได้ครับ แต่เราต้องรู้ว่าแลกเกอร์ลูกค้าน่ะแลกเกอร์ที่เคลือบมาตอนของเดิมน่ะ มันเป็น41หรือ21
ครับ
หนึ่งถ้าลูกค้าเคลือบ41มา ทางเราก็ต้องเอา41เคลือบกลับ แต่ถ้า21มาต้อง21เคลือบกลับ
ครับ
เพราะไม่งั้นเนื้อแลกเกอร์มันจะคนละเนื้อ
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่ามันแลกเกอร์มันหลุดแบบคล้ายๆกับมันโดนแดดเลียไปเยอะอย่างเงี้ย เราลูบน้ำแล้วก็เคลือบทับอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับผม
ต้องพ่นใหม่อย่างเดียวใช่ไหมครับอ๋ออันนี้ก็คือ
ต้องพ่นใหม่อย่างเดียวครับผม
ลูกค้าถามมานะครับ คือในความหมายในเมนนี้ลูกค้าจะหมายถึงยังไงครับช่างตรง
เหมือนอาจจะเป็นประมาณว่า รถลูกค้าอาจจะสีด้านมาเหมือนโดนแดดเลีย
อ่า
แต่เหมือนไม่อยากพ่นใหม่เพราะว่าด้วยต้นทุนถ้าเราพ่นใหม่ต้นทุนจะสูงประมาณว่าขอแค่แลกเกอร์เคลือบมันจะเงาขึ้นมาเงี้ยมันไม่ได้ ถ้ากรณีแดดเลีย
แต่ถ้าบางกรณีก็สามารถทำได้
ทำได้แต่ต้องดูที่หน้างานต้อง
แต่ต้องถามเขาก่อนว่าเคลือบ 41หรือ21
นั่นแหละต้องดูก่อน
นี่ครับความรู้จากช่างพ่นนะครับช่างพ่นมือหนึ่ง
เขาเรียกว่าอะไรนะการทำที่แลกเกอร์มันแห้งแล้วเรามาลูบน้ำพ่นใหม่อันนี้ก็จะเรียกเป็นแบบ double clear นะครับ
ครับผม
คือเราเคลียร์แลกเกอร์ทับหน้าแลกเกอร์ไปอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อเพิ่มความหนา
อ๋อ ครับ
ของเนื้อแลกเกอร์นะครับแต่เราก็ต้องดูด้วยในกรณีที่แดดเลียอย่างช่างโต้งบอกก็คือแบบว่าเราไม่สามารถเคลือบทับไปเลยได้เราก็ต้อง โรยสีลงสีใหม่ประมาณนั้นครับผม
นี่ครับก็ช่างพ่นอีกหนึ่งท่านนะครับของ เรื่องของอู่นะครับนี่ทำอะไรกินกันครับผม
แก้ว
โอ้โห
ตำเมี่ยงข่าครับผม
เฮ้ยเนาะนี่